อ่ะวันนี้นะคะจะเป็นการระบายสีน้ำนะคะ เป็นดอกไม้เนาะเป็นดอกไม้โดยที่เราไม่ต้องใช้ดินสอวาดเลยนะคะ แต่จะเป็นดอกไม้ในลักษณะที่มีกลีบซ้อนเป็นเงาแบบนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยเนาะสีที่ครูเลือกใช้วันนี้จะเป็นสีแดงกับสีส้มนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเอาสีแดงสีส้มผสมกัน ให้มันออกเป็นสีแดงๆที่เหลือบๆส้มนิดหน่อย นะคะ ไม่แดงแป๊ดจนเกินไป แล้วก็ ใช้สีเขียวกับสีน้ำตาลนะคะสำหรับทำก้านแล้วก็ใบเนาะอ่ะ อันดับแรกเราก็บีบสีส้มกับสีแดงลงไปนะ แล้วก็คนให้สีมันแตก นะคะ คนให้สีมันแตก สีเขียวสีน้ำตาลอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะคะ เราจะวาดระบายกลีบก่อน นะคะ ระบายเป็นกลีบก่อน เวลาเทคนิคการคนสีอย่าลืมนะคะ ต้องคนให้สีแตกอย่าให้มัน เอ่อเหลือ เป็นเม็ดเม็ดผงๆเอาไว้นะคะ อย่าให้มันเหลือเป็นเม็ดผงๆเอาไว้เนาะอ่ะ วิธีการวาดกลีบ อันดับแรกเราจะวาดทั้งหมดสามกลีบ เราจะเริ่มจากกลีบกลางก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสีที่หนูตีให้สีแตกหนูจะต้องผสมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ผสมน้ำลงไปให้สีมันเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันข้นจนเกินไปเนาะ เพราะงั้นมันจะเข้มเกินจะไม่สวย นะคะอ่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรก เดี๋ยวเราจะต้อง ระบายกลีบกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ที่มือด้วย นะคะสำหรับไว้ซับพู่กัน เพราะมันจะต้องมีการซับสีออกนะคะอ่ะ นะคะ การวาดกลีบแรกครูจะวาดกลีบกลางก่อนนะคะครูจะวาดกลีบกลางก่อนครูจะเริ่มจากการลากนี้มานะคะ แล้วครูก็จุ่มสีอีกนะ เราจะไม่ทีเดียวแล้วก็จุ่มมานะ จุ่มสี จุ่มสีอีกรอบนึงแล้วก็ ลากลงมานะคะ ลากลงมา ตรงปลายเราอาจจะแต่งให้มันเป็นคล้ายๆกลีบดอกไม้ที่มีปลาย แตกๆนิดหน่อย โดยการค่อยๆใช้ปลายพู่กันนะคะ เข้าไปล่างๆไล่ๆมัน หนูจะเห็นสังเกตว่าสีที่ครูทำมันจะมีความแฉะลงมาแบบนี้ แล้วก็จะมาจบที่ปลายเป็น โคนกลีบนิดหน่อยนะคะ แล้วครูก็จะล้างพู่กันนะ ล้างพู่กันเสร็จแล้วครูจะซับๆนิดนึง แล้วก็ครูก็จะปาด เห็นไหมคะกลีบมันก็จะมีความ เอ่ออ่อนขึ้น แล้วก็สีมันก็จะมาสีเข้มมันก็จะมากองอยู่ที่โคนกลีบ พอได้เราก็ ซับแล้วเราก็ ปาดนะคะ ถ้าพู่กันแห้งก็ชุบน้ำนิดนึง แล้วก็ ปาดนะคะ ตรงไหนที่มันยังเป็นกลีบกลีบขอบกลีบมันยังไม่สวยหนูก็แต่งกลีบนิดหน่อย อ่าถ้าตรงนี้ มัน โคนกลีบมันดูจางไปแล้วนะคะ ด้วยการจากการปาดพู่กันของเราเราก็เอาสีเติมลงไป นะคะ เอาสีเติมลงไปให้มันมี ความเข้มนะคะ แล้วก็ไล่สีตรงนี้อย่าให้มันเป็นสีที่เอ่อ ไม่เนียนอะนะคะ ดูดูแล้วแบบสีมัน ขาดกันนะคะอันนี้ครูปาดอีกนิดหน่อย เวลาปาดก็คือปาดแล้วก็ซับนะคะ เป็นการจางสีที่กลีบปาดแล้วก็ซับเนาะ เห็นสังเกตว่าจะเห็นโคนมันจะมีความเข้มอยู่นะ จะมีความเข้มอยู่ที่โคนนะคะ มีความเข้มอยู่ที่โคนเล็กน้อยนะคะอืม ต่อไปนะคะ ต่อไปกลีบที่สอง หนูจะเริ่มวาดกลีบซ้ายหรือกลีบขวาก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของกลีบดอกไม้เนี่ย เออมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลายกลีบอย่างนี้ทุกอันเนาะ บางอันมันก็อาจจะมีการปลายกลีบฉีกขาด หรือบางอันก็จะเป็นแบบปลายแหลม บางอันก็จะเป็นแบบปลายกลมในหนึ่งดอก มันมันล้อเลียนธรรมชาติมานะคะ มันล้อเลียนธรรมชาติมา อ่ากลีบที่สองนะคะกลีบที่สอง ครูก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ล่างลงมา ล่างลงมาปุ๊บ นะคะ จะสังเกตว่าสีมันจะ มีความแฉะๆอยู่ นะคะ สีมันมีความแฉะๆอยู่เนาะ อันนี้ครูจะขอทำให้ปลายมันอ้วนๆนิดนึง นะคะอวบๆนิดนึง นะคะอ่าแล้วทีนี้ครูก็จะพู่กันชุบน้ำล้างน้ำแล้วก็ ปาดแล้วก็ซับ ชุบน้ำนะคะแล้วก็ ปาดแล้วก็ซับ ปาดแล้วก็ซับนะคะเป็นการปาดสีข้างบนออก ปาดลงมาถึงช่วงสัก เศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ข้างล่างนะคะให้มันยังมีความเข้มอยู่ ถ้าเราจะต้องเติมปลายข้างล่างให้มันเอ่อโคนข้างล่างให้มันเข้มหนูก็ ค่อยๆเอาพู่กันจุ่มสี เดิมของมันก็คือสีแดงส้มเนี่ยนะคะแล้วก็ ค่อยๆแต่ง ตรงไหนที่มันเป็นช่วงรอยต่อของสีนะก็ใช้พู่กันชุบน้ำแล้วก็ปาดขึ้นไป นะคะปาดขึ้นไปเป็นการไล่สี ปึ๊บปึ๊บนะคะแล้วก็ซับนะปาดเป็นการไล่สีปึ๊บแล้วก็ซับ นะคะแล้วก็ซับหนูจะสังเกตเห็นว่า โคนเรามันเป็นสีเข้มๆเนาะนะคะ ถ้าใครเข้มแบบยังอยากเข้มอีกก็ ค่อยๆ พู่กันแจะสีแล้วก็ใช้ปลายพู่กันนะคะ นะคะแตะนิดหน่อย แล้วก็ต้อง ไล่สีให้ดีด้วยนะคะตรงกลีบแรกเมื่อกี้ครูมันมันจางไปครูขอเติมอีกนิดนึง เติมอีกนิดนึงแล้วก็ตรงช่วงที่มันเป็นรอยต่อครูก็เอาพู่กันชุบน้ำแล้วก็ค่อยๆไล่ ถู เวลาเวลาพู่กันเวลาน้ำมันไปนองที่พู่กันเยอะครูก็จะใช้ เทคนิคการซับเพราะงั้นทิชชู่จะต้องอยู่ที่มือตลอดนะคะทิชชู่ต้องอยู่ที่มือตลอดเนาะพร้อมที่จะซับ นะคะเอ่อตรงขอบนะคะตรงขอบตรงนี้เราอาจจะต้องเก็บให้เรียบร้อยนิดหน่อย ขอเพิ่มขนาดอีกนิดนึง นะคะเพราะงั้นถ้าเราจะเริ่มทำขอบเก็บขอบอะไรต้อง ในตอนที่มันยังไม่แห้งสนิทนะคะลูกนะคะต้องต้องให้มันยังหมาดๆอยู่ อ่ะนะคะเสร็จแล้วกลีบที่สอง ต่อไปกลีบที่สามก็จะอยู่ฝั่งขวามือเนาะ นะคะกลีบที่สามครูก็จะ ให้มันงอนเข้าหากันหน่อย นะคะเพราะฉะนั้น กลีบมันจะ นองสีนะคะสังเกตว่ากลีบที่ครูทำมันจะ สีมันจะนองๆเป็นน้ำๆหน่อยเพราะว่าเราต้องปัดออกเนาะ งั้นเราต้องทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะะเสร็จแล้วพู่กันชุบน้ำนะคะแล้วก็ ปาด มาถึงโคนแจะสีออก ปาดปุ๊บมาถึงโคนแจะสีออก ค่อยๆไล่นะคะพอถึงตรงโคนตรงนี้นะคะเราก็ปลายพู่กันจุ่มน้ำเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆไล่เขาขึ้นไป นะคะให้มันให้มันดูเป็นธรรมชาติให้มันดูเป็นการไล่สีจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สีตัดกันเห็นอย่างได้ชัดเจนอย่างเงี้ยคือคือไม่ได้นะคะ การใช้สีน้ำคือจะต้องเป็นการไล่สีให้มัน เนียนๆนะคะค่อยๆไล่มันขึ้นไป นะคะ นี่เนาะ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นผู้แต่งปลายเล็กน้อยให้มันดูแบบ มีอะไรอะไรหน่อย นะคะ ตรงช่วงปลายๆถ้ามันหมาดๆแล้วหนูอยากให้ปลายมันมีสีเข้มๆหนูก็ใช้พู่กันไม่ต้องชุบสีเพิ่มเลย นะคะพู่กันเดิมๆเราที่มันหมาดๆแห้งๆแล้วเนี่ยค่อยๆปาดลงมาได้ นะคะ นะคะตรงโคนอันนี้มันยังจางไปนิดนึงครูขอเติมสีหน่อย แล้วก็ครูก็จะ ปาดแล้วก็ซับออก เวลาหนูลงพู่กันหนูค่อยๆใช้ปลายมันค่อยๆผิวไป ผิวไปกับกลีบมันนะอย่าแบบกดพู่กันแล้วก็แบบ สะบัดจนกระดาษขาดกระดาษยู่นะคะ ซับนะคะ ปาดซับ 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 อ่า นะคะ ก็คือจะได้กลีบดอกไม้ทั้งหมดสามกลีบนะคะ ต่อไปนะ ก่อนที่เราจะทำเป็น เอ่อ ชั้นของกลีบที่มันเป็นเงากลีบนะ เราจะต้องทำตรงนี้ให้แห้งก่อนนะคะ ต้องทำตรงนี้ให้แห้งก่อนก็คือ ทิ้งไว้ให้มันแห้งจนหมาด หรือไม่หนูก็ถ้าเรารีบนะคะ แตะไปเนี่ยจะต้องไม่เป็นแบบแจะๆมือขึ้นมานะคะ เอ่อ ถ้าเรารีบก็ใช้ ไดร์เป่า นะคะ ให้ใช้ไดร์เป่าเนาะ อ่ะ หลังจากที่สามกลีบนี้แห้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาระบายสีให้มันเป็น เอ่อ กลีบที่ซ้อนกันเป็นเงาเนาะนะคะ เราก็จะเหมือนเดิมค่ะ ใช้สีเดิมนะคะ ใช้สีเดิม แล้วก็นะคะ วาดซ้อนกลีบเนาะ อาจจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็คือวาดให้กลีบ นองลงมา ให้สีมัน นองลงมาเลย นะคะ ให้สีมันนองลงมา ปลายกลีบมันก็เกือบจะชนกันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ล้างพู่กันแล้วก็ ปาดแล้วก็ซับ ล้างพู่กันนะคะ ปาดแล้วก็ซับนะคะ ปาดแล้วก็ซับ ตรงปลายนี้หนูอาจจะแต่งให้มันสะบัดสะบัดปลายนิดนึง เห็นไหมมันจะมีช่วงซ้อนกลีบ มันจะมีช่วงซ้อนเงากลีบอยู่ นะคะ ตรงโคนครูอาจจะ เติมเติมให้มันเข้มๆนิดหน่อย นะคะ เติมให้มันเข้มๆนิดหน่อย แล้วก็ ตรงช่วงไหนที่มันเกินไปเราก็ซับออก นะคะ ทีนี้กลีบซ้อนด้านขวามือ วิธีการเดียวกันเลยค่ะ ฮะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติไปเลยเนาะ มันก็จะซ้อนกลีบกันลงมาอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ปาด ตรงนี้เราก็ล้างพู่กันนะคะ แล้วก็ ปาดแล้วก็ซับออก ปาดแล้วก็ซับออก เดี๋ยวสังเกตว่าถ้าสี เอ่อ ถ้ากลีบแรกที่สามกลีบแรกที่เราระบายมัน มันแห้งกำลังดีอ่ะ มันจะเป็นลายกลีบออกมาแบบนี้ นะคะ เพราะงั้นอย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนต้องให้มัน เอ่อ ค่อนข้างแห้ง แห้งถึงขั้นแบบหมาดแห้งๆเลยอ่ะนะคะ อย่าใจร้อน ไม่งั้นหนูจะได้กลีบที่มันแบบออกมาไม่เป็นเงาซ้อนแบบนี้ นะคะ ออกมาไม่เป็นเงาซ้อนแบบนี้เนาะ ตรงปลายอาจจะแต่งนิดหน่อยนะคะ แต่งเงาแต่งอะไรมานิดนึง ทุกครั้งที่ปาดก็คือต้องซับนะคะ ถ้าเราถ้าเราปาดสีออกก็ปาดแล้วก็ซับปาดแล้วก็ซับ อย่าปาดแล้วก็ปาดซ้ำปาดแล้วก็ปาดซ้ำนะกระดาษมันจะไปเปียกไปแฉะนะคะ อ่าเราก็จะได้กลีบซ้อนขึ้นมาสองกลีบตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบเล็กๆข้างๆอีกสักสองกลีบนะคะ เป็นกลีบเป็นกลีบเลี้ยงข้างล่างอีกสักสองกลีบกลีบเล็กๆเนาะ เอ่อกลีบเล็กๆด้านข้างเนี่ยหนูจะใช้สีส้มบีบสีส้มไปเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นจางๆหน่อยนะคะ ครูก็จะเอาสีนี้แหละนะคะ มา มาละลายน้ำให้มันจางกว่า หกเอ่อห้ากลีบที่เราทำเมื่อกี้นี้ นะคะ มาละลายน้ำให้มันจางกว่านิดหน่อย นะคะอ่ะนี้เราลองสังเกตดูก่อนว่ามันแห้งไหมนะคะเราใช้มือสัมผัส ทีนี้เราก็จะกลีบมันก็จะเล็กลงนะคะกลีบมันก็จะเล็กลง เห็นไหมคะ ครูจะตวัดปลายขึ้นนิดนึงเพื่อให้มันรับกับตัวดอก เนาะ นี่ครูก็ล้างน้ำนะคะ แล้วครูก็ปาด แล้วก็ซับ ปาดแล้วก็ซับ ซับนะคะ โคนก็แต่งให้มันเป็น แหลมๆ ตรงนี้ที่มันดูตรงๆ แล้วก็แต่งให้มันเป็นโค้งๆ ตามกลีบ มันก็จะเป็นเงาๆ ที่มันไม่เข้มเท่าข้างบนนะคะ เป็นเงาๆจาง พอได้อย่างนี้เราก็ล้างพู่กันนะคะ แล้วก็ ปาดแล้วก็ซับ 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 แล้วก็แต่งที่โคนมันนิดหน่อยนะคะ ปลายถ้าหนูอยากจะให้มันตวัดขึ้นตวัดลงอะไรก็ใช้ปลายปลายพู่กันแต่งๆเอา นะคะ แต่งๆเอา ตรงไหนเลอะน้ำก็ซับออกเนาะ มันก็จะเป็นเงากลีบอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูเอ่อเราจะต้องแต่งโคนกลีบให้มันมีความเข้มนิดหน่อยนะคะ มีความเข้มนิดหน่อย เพราะฉะนั้น เอ่อเราอาจจะถ้าสีหมดเราอาจจะให้สีตรงโคนมันมีความเข้มนิดเล็กน้อยนะคะ ก็ใช้สีเดิมนี่แหละนะคะ แต่ว่าให้สีมันเป็นเนื้อสีที่เข้มๆหน่อย ไม่ต้องผสมน้ำลงไปเยอะ นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดหนูจะเลือกใช้พู่กันเล็กก็ได้นะ ในการแต่งโคนกลีบนะคะ ถ้าเมียมันจะมีพู่กันอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ในการแต่งโคนกลีบให้เลือกใช้พู่กันเล็กก็ได้ นะคะ ก็คือค่อยๆใช้พู่กันเล็กแต่งๆ นะคะ เป็นการเป็นการแบบเอ่อ เก็บรายละเอียดที่โคน ถ้าอยากจะไล่นะไล่ให้มันขึ้นขึ้นไปเราก็ใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำเป็นตัวหลัก โคนมันไปโคนมันอยู่ทางไหนก็ให้ตวัดไปผู้กันขึ้นไปทางนั้นนะ นะคะตวัดไปหาปลายมันจะได้เป็น ลักษณะเดียวกัน ตรงนี้ถ้ามันไม่ไล่เราก็ปาดมันหน่อย บางทีอาจจะต้องอ่าบางคนอาจจะแบบใช้สีน้ำตาลช่วยให้มันดูเข้มดูดุนิดนึงก็ได้นะ อ่านะคะให้ให้ให้โคนมันมีความ เข้มๆหน่อยเนาะ นะคะให้โคนมันมีความเข้มๆนิดนึงนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้หมาดเล็กน้อยนะคะทีนี้เราก็จะมา เข้าสู่การทำก้านก้านครูก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ เล็กน้อยบีบลงไปเล็กน้อยพอนะคะ ทีนี้ก่อนทำก้านเราอาจจะต้องใช้ผู้กันที่มันมีขนาดเล็กกว่าที่เราใช้วาดกลีบนะคะ แล้วก็รอตรงนี้ให้มันแบบแห้งๆหมาดๆนิดนึง นะคะแล้วก็สีเขียวที่เรามีเราก็ผสมเอาไว้เลย นะคะผสมสีเขียวที่เราบีบเอาไว้ด้วยนะคะ สีเขียวเนี่ยครูจะไม่ใช้เขียวล้วนเลยนะคะครูจะใช้เขียวที่มันเอ่อ ผสมความเจือจางของสีแดงสีสีแดงที่เราทำอ่ะ มันจะออกเป็นเขียวน้ำตาลหน่อยมันจะเป็นเขียวเขียวเหลืองๆเนี่ยครูใช้สีสีเนี้ยที่เราทำกลีบข้างล่างสุดท้ายนะคะที่เราเจือจางน้ำอะค่ะ ครูจะใช้เอาเขียวมาใส่มันก็จะเป็นเขียวตุ่นๆเขียวขี้ม้าเป็นเงาๆเนาะจะไม่แบบเขียวสว่างเหมือนภาพการ์ตูนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันจะจะให้ดูมันอิงธรรมชาตินิดนึงนะคะให้มันเป็นเขียวตุ่นๆหน่อยๆเนาะเนี่ยก็จะเป็นออกเขียวขี้ม้านิดนึง เขียวขี้ม้าน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สะสมไว้ได้เลยนะคะระหว่างรอตรงนี้แห้งเนาะ ทีนี้เราจะมาวาดก้านกันก่อนนะคะวาดก้านกันก่อนก้านเราก็ ใช้สีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลอะไรที่ครูผสมไปแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจาก ใช้พู่กันนะคะค่อยๆแจะ ตรงช่วงรอยต่อของก้านมาลงมานะคะแล้วก็ ก็ค่อยๆลากลักษณะของก้านเราใช้พู่กันเล็กเนาะเวลาลักษณะของก้านเราก็จะโคนตรงนี้เป็นตุ่มๆหน่อยนะคะแล้วก็ค่อยๆลากลงมา ก็จะลากให้มันดูแบบ เป็นธรรมชาตินิดนึง มีความโค้งงอของก้านนะคะ ตรงไหนที่สีมันมาไม่ถึงหนูก็แต่งสีได้เพิ่มเติม ค่ะ ครูไม่แนะนำให้มันเป็นน้ำตาลเข้มมากนะอันนี้ครูจะเป็นน้ำตาลที่แบบ อ่อนๆแล้วก็ผสมไอ้พอดีมันผสมไอ้สีแดงที่เราสีแดงสีส้มที่เราผสมไปเมื่อกี้เนี่ยเหมือนสีเขียวเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงมาแล้วมันก็จะช่วยให้แบบสีมันใกล้เคียงกัน เนาะสีมันจะใกล้เคียงกันนะคะ ล่างลงมาทีนี้ถึงการทำใบนะคะ การทำใบเราก็ใช้พู่กันกลับมาใช้พู่กันเดิมก็ได้นะคะ สีเขียวตุ่นๆที่เราผสมไปแล้วเนาะ นะคะแล้วก็จะมีใบใหญ่ใบเล็กนะคะซ่อนๆอยู่ นะอ่ะอาจจะทำใบใหญ่ก่อนนะคะครูก็จะ เริ่มตั้งแต่โคนแล้วก็ปาดขึ้นไป นะคะครูก็จะเหลือให้มันเหลือ ช่องว่างของตรงกลางใบไว้นิดหน่อย นะคะแล้วก็ โคนนี้ครูอยากจะได้เข้มๆครูก็จะเอาสีน้ำตาล นะคะน้ำตาลมาช่วยเขียวให้มัน มีความเข้มๆนิดนึง มีความเข้มๆนิดนึง แล้วก็ เทคนิคเดิมเลยเวลาเราปาดก็คือ ปาดแล้วก็ซับ ปาดแล้วก็ซับ นะคะปาดแล้วก็ซับ มันจะมีความเข้มๆของ ใบอยู่นะคะมีความเข้มๆของใบอยู่เนาะอ่ะทีนี้ใบเล็กนะคะเป็นใบเล็กบ้าง นะคะ ก็ ระดับความเข้มก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะจางๆ ชุบน้ำนะคะปาดซับ ปาดซับปาดซับนะคะ อาจจะช่วงที่มัน นิดหน่อย มีใบเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ครูก็จะค่อยๆไล่สีตรงนี้เอาเข้มให้อยู่ที่โคน พอสีมันมันหมาดแล้วหนูสามารถแต่งสีใบได้นะคะ อาจจะให้มันเข้มๆที่โคนนิดหน่อยนะคะ เนาะนะคะ ทีนี้ถ้าสีใบมันไปทับกับสีก้านเยอะหนูก็สามารถ เอ่อ เติมสีก้านได้นิดหน่อย เติมสีก้านได้นิดหน่อย ก็ครูใช้เป็นสีน้ำตาล ค่อยๆใช้ปลายพู่กันไล่ๆไล่ๆออกมา มันจะไปกลืนกับเขียวของใบก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้มันเป็นสีธรรมชาติ เพราะด้วยลักษณะของก้าน ก้านดอกไม้แล้วมันก็จะเป็นน้ำตาลที่ออกเป็นกลืนกับใบสีใบเนาะ ตรงนี้ครูก็เอาสีน้ำตาลช่วยๆตรงโคนมานิดหน่อย นะคะ ให้มันดูไล่ๆกับกิ่งมัน นะคะ ทีนี้เราก็จะนะคะได้นะได้ ดอกไม้นะคะที่ เป็นการระบายแบบล่างสีนะคะ แบบล่างสีก็คือมีความเข้มอ่อนแก่ นะคะ